มันฟังดูแล้วมันจะจริงมันจะได้ผลไหมลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเองนะครับรับรองว่าจะดีมากกว่าที่คุณคาดไว้เยอะ 5 สิ่งที่ควรทำรับปีมะเมียนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าปีหน้าเป็นพลังงานไฟนะครับเป็นพลังงานแห่งการเคลื่อนไหวจำไว้เลยนะครับเป็นปีแห่งการเคลื่อนไหวไม่ใช่ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่นะไม่ใช่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับยกเว้นคนที่ชงนะอย่างเช่นใครเกิดปีชวดเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหน่อยในปีหน้าข้อแรกเลยนะครับสิ่งที่ควรทำรับปีมะเมียสำหรับทุกท่านเลยทำแล้วจะดีมากๆก็คือ1เลยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนอะไรครับอย่างแรกเลยเอาง่ายที่สุดเลยทำแล้วดีแน่ๆการันตีแล้วเอาหัวเป็นประกันเลยครับคือการเปลี่ยนเอาของเก่าหรือเอาของพังเนี่ยออกไปจากบ้านนะครับของพังกระจกแตกโต๊ะแตกโต๊ะเก่าของมีกลิ่นอับมีเชื้อราของเสียของซ่อมนะครับแนะนำเลยว่าให้เอาของเสียของแตกพวกนี้ออกไปจากบ้านการเปลี่ยนปีหน้าจะเป็นการกระตุ้นพลังงานที่ดีนะครับเพราะว่า1เราได้เอาของเสียออกไปจากบ้าน2บ้านเราก็กว้างขึ้นสว่างขึ้นโล่งขึ้นนะครับพลังงานของปีใหม่ก็พร้อมที่จะเข้ามาง่ายขึ้นนะครับนอกเหนือจากของเสียของพังอีกอันนึงถ้าเกิดใครอยากทำอันนี้เป็น option เสริมนะครับทำก็ดีนะก็คือการบริจาคเสื้อผ้าคุณคัดเสื้อผ้าเก่าๆของที่เก่าและที่เราเริ่มแบบหมดอายุเริ่มเก่าเนี่ยเอาไปบริจาคให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสดีมากๆเลยนะครับดังนั้นจึงถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ต้อนรับพลังงานใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับเราอาจจะต้องเสียเงินเสียทองเพิ่มจริงไหมเพราะเราต้องซื้อเสื้อผ้ากลับมาด้วยแต่ก็จะเป็นการ switching เอาของเก่าออกเอาของใหม่เข้าเป็นการพลิกเป็นการเปลี่ยนเป็นการเพิ่มพลังงานนี่คือข้อที่1นะครับก็คือเอาของเก่าของเสียของซ่อมของพังออกแล้วก็บริจาคเสื้อผ้าบริจาคของเก่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับข้อ2นะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยขยับมากขึ้นนะครับปีหน้าจะเป็นปีมะเมียปีแห่งการเคลื่อนไหวขึ้นที่อยู่แล้วนะครับถ้าเราอยากที่จะเสริมเรื่องนี้ให้สอดคล้องกับปีอยากเสริมโชคด้วยนะครับวางแผนชีวิตให้ตัวเองเคลื่อนไหวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเราจะซิทอัพเราจะแค่ body weight เล็กๆเบาๆ body แบบ training อยู่ในบ้านแค่นี้ก็พอแล้วนะครับทำทุกวันวันละนิดวันละหน่อย5นาทีพูดง่ายคือผมอยากจะให้มีกิจกรรมหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในชีวิตนั่นก็คือการขยับอยากให้มีกิจกรรมนี้เพิ่มเข้ามาในบทบาทของชีวิตมากขึ้นทางศาสตร์จีนนะครับเขาเชื่อว่าคนที่มีโชคดีคือคนที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดคำว่าโชคในทางภาษาจีนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรากศัพท์มาจากคำว่าเปลี่ยนแปลงไหลเวียนเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับดังนั้นปีหน้าถ้าอยากโชคดีพลังงานไฟเข้ามาประจำปีแบบนี้พยายามไม่อยู่กับที่ไม่ว่ากิจกรรมในชีวิตการออกกำลังกายทำเป็นประจำเดินทางบ่อยขึ้นดีมากๆถ้าเป็นการงานก็คือเราอาจจะขยายสาขาเราอาจจะขยายฐานลูกค้าเราอาจจะทำ marketing เพิ่มเราอาจจะสื่อสารกับคนเพิ่มอะไรก็ตามแต่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันขึ้นอยู่กับธุรกิจของเราขึ้นอยู่กับกิจกรรมของเราขึ้นอยู่กับงานของเรานะครับพยายามทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่พยายามทำให้เกิดการสื่อสารพยายามทำให้เกิดการ active ขึ้นนะครับจะช่วยกระตุ้นให้มีโอกาสที่ดีได้กับในทุกๆด้านของชีวิตข้อที่3นะอันนี้อยู่ในรู้ทันปีมะเมียไปแล้วอาจจะเป็นข้อนึงแล้วกันที่ผมเน้นย้ำแล้วก็อยากให้ทุกคนทำนะครับนั่นก็คือว่าพยายามทำให้หน้าบ้านและก็กลางบ้านโล่งสว่างเห็นชัดๆอันนี้คือสำหรับบ้านที่ทำได้เช่นกลางบ้านของคุณมันมีของระเกะระกะรกไปหมดเลยปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆถึงเวลาแล้วที่เคลียร์และทำกลางบ้านให้ โล่งบ้านทุกหลังเลยนะถ้าเกิดว่าบ้านเรากลางบ้านมันเป็นแบบสมมติห้องกั้นมันเป็นเชลฟ์มันเป็นตู้กั้นอะไรไม่เป็นไรเคลียร์ให้โล่งเคลียร์ตู้เคลียร์ชั้นเคลียร์ตรงกลางบ้านนั่นแหละบริเวณนั้นอ่ะให้โล่งให้สว่างให้สะอาดทำความสะอาดให้นิ่งเลยจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ตามความเชื่อของจีนสายฮวงจุ้ยซำง้วนเนี่ยปีหน้าจุดกลางบ้านจะเป็นจุดที่เกี่ยวกับเรื่องสภาพคล่องโดยตรงเลยเกี่ยวกับเรื่องเงินสดด้วยเกี่ยวกับเรื่องไอเดียความคิดสร้างสรรค์ด้วยเกี่ยวกับเรื่องจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นกลางบ้านเนี่ยนะครับถ้าโล่งสะอาดสว่างเพียงพอนะจะกระตุ้นให้เราไม่ค่อยติดขัดเรื่องเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามจะมีไอเดียให้อยู่ตลอดมันจะมีช่องทางให้เราสามารถที่จะไขว่คว้าได้ตลอดใครที่ทำอาชีพประเภทเงินหมุนเนี่ยยิ่งต้องซีเรียสหนักควรมากๆตามหลักจีนแล้วเนี่ยควรต้องทำกลางบ้านให้โล่งสว่างนั่นเองนะครับส่วนหน้าบ้านเนี่ยในตำราฮวงจุ้ยทุกตำราหน้าบ้านต้องโล่งแล้วก็ต้องสว่างเพราะว่ามันคือบริเวณหงแดงมันเป็นบริเวณที่ก่อตัวพลังงานชี่ดีๆในปีหน้านี้แน่นอนครับปีมะเมียด้วยเป็นปีแห่งพลังงานเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเขาชอบความโล่งนะครับเหมือนพลังงานมันต้องเคลื่อนไหวได้ดีถ้าหน้าบ้านคุณรกคุณตันหรือมีกิ่งไม้มาบังหน้าบ้านจนมืดจนทึบนะครับเล็มออกโปร่งโล่งนะครับอย่างน้อยๆปีหน้านี่ควรทำจริงๆส่วนใครที่เราทำกันสาดกันแดดแล้วหน้าบ้านเราทึบมืดตันนะครับถ้าแก้ไม่ได้ก็อย่างน้อยๆก็ติดไฟเพิ่มหรือว่าใช้หลอดไฟที่มันมีวัตต์เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับทำให้สว่างขึ้นเพราะฉะนั้น2จุด ขอโล่งขอสว่างขอ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขอสะอาดนะครับคือกลางบ้านของเราและก็หน้าบ้านของเรานะหน้าบ้านจะหมายถึงโชคลาภ นะครับที่จะเข้ามานะฮะส่วนกลางบ้านก็หมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือพลังงานของเราที่จะดึงดูดโชคลาภเข้ามาสู่ตัวของเราข้อที่4สิ่งที่ควรทำสำหรับปีมะเมียเมื่อกี้เรามีการปรับแก้ที่สิ่งของปรับแก้ที่ฮวงจุ้ยปรับแก้ที่ตัวเราการออกกำลังกายใช่ไหมข้อที่4จะเป็นการปรับแก้ที่ใจนั่นก็คือปีหน้าจะเป็นปีแห่งไฟความหงุดหงิดความใจร้อนการปะทะดูเดือดพลังงานไฟมันจะมีพลังงานแบบนี้เป็นพลังงานแบบที่ร้อนรุ่มร้อนแรงนะครับร้อนทั้งกายร้อนทั้งใจใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำมากๆในปีหน้าก็คือเราควร ลดการปะทะนะครับแล้วก็ไม่ควรจะใจร้อนปีหน้าเนี่ยถ้าต้องปะทะอะไรใครถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงถ้าต้องใจร้อนต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับและจริงๆปีแห่งไฟไฟหมายถึงกิเลสด้วยเพราะฉะนั้นระวังกิเลสด้วยกิเลสจะทำให้เราทุกข์ร้อนในปีหน้าได้ง่ายขึ้นเป็นพิเศษนะครับความไม่รู้จักพอความอยากได้อยากมีกิเลสทางด้านเรื่องความรักชู้สาวกิเลสทางด้านเรื่องความโลภพวกนี้อะไรที่มันเกินไปเกินพอดีนะครับปีหน้าต้องลดลงจำไว้เลยว่าความโลภจะทำร้ายเราในปีหน้านะครับผมได้พูดไปแล้วในรู้ทันปีมะเมียนะครับว่าไฟเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าไฟมันลามเมื่อไหร่มันจะวุ่นวายเพราะฉะนั้นข้อที่4ในปีหน้าเลยนะครับคือเราต้องระวังกิเลสให้มากเลยนั่นเองนะครับมีได้แต่ต้องมีพอดีถ้ามีมากไปจะเผาทำร้ายตัวเองจนเกินไปนะครับลดการปะทะไม่ใจร้อนถ้าปีหน้ามีการปะทะอะไรกับใครมีเรื่องหงุดหงิดใจกับใครเลี่ยงได้เลี่ยงงดได้งดลดได้ลดนะครับทิ้งได้ก็ทิ้งไปอย่าไปยึดกับสิ่งใดๆเลยนะครับข้อที่5 นะครับข้อนี้ก็คือเป็นข้อที่แนะนำให้ทำเลยสำหรับปีหน้าแล้วจะดีมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของการให้ลงทุนกับความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวนะครับเช่นศึกษาเล่าเรียนอะไรก็ตามในปีหน้าจะทำให้เรามี Special Skill บางอย่างที่อาจจะทำให้เราเหนือคนอื่นได้หรือเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าผู้อื่นได้นะเพราะปีมะเมียปีหน้าเป็นปีแห่ง Specialist นะครับเราชอบอะไรเราสนใจอะไรเราไปศึกษาเรื่องนั้นให้กลายเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะตัวไปเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราชอบเรื่องต้นไม้ไปศึกษาเรื่องต้นไม้เชิงลึกไปเลยเราชอบเรื่องเทรดศึกษาเรื่องเทรดลึกไปเลยเราชอบเรื่องจิตวิญญาณไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวตนไปศึกษาจิตวิทยาไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง healing ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องดูดวงศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธรรมะอะไรก็ตามที่เป็นการลงทุนกับการเชี่ยวชาญเฉพาะตัวพยายามหา skill เฉพาะตัวของเราขึ้นมาให้ได้นะครับแล้วปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆที่เราควรจะต้องลงทุนกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับสิ่งที่ปีหน้ามันจะเป็นเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากเลยก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณจะมานะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าคนเนี่ยเราจะตัดสินอะไรด้วยอารมณ์ค่อนข้างเยอะขึ้นจะซื้อของอะไรก็จะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากขึ้นจะชอบพอใครก็จะใช้อารมณ์มากขึ้นจะเกลียดใครก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของเกี่ยวกับจิตวิญญาณเรื่องของเกี่ยวกับความสุขเนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำแล้วกันว่าควรหาเฉพาะทางของเรานะไม่ว่าเราจะเกษียณแล้วยังไม่เกษียณยังทำงานอยู่ยังเรียนอยู่อยู่ในมุมมองอยู่ในวัยไหนก็ตามนะครับอะไรที่เราพอจะสนใจบ้างเล็กๆน้อยๆลองไปศึกษาเฉพาะทางดูลองไปเจาะลึกลงลึกนะครับจำไว้เลยว่าปีหน้าจะเป็นปีที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำพาคนส่วนใหญ่ให้ไปในทิศทางนั้นๆนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น 5 สิ่งที่ควรทำสำหรับการรับปีมะเมียหวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็เอาไปเป็นเคล็ดลับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้ใช้ในการดูแลตัวเองดูแลชีวิตดูแลครอบครัวนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหลักจีนเนาะเป็นหลักการปรับจะสังเกตว่าทั้ง5ข้อนี้นะครับเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายมากและก็ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ลี้ลับอะไรนะครับแต่ว่ามันฟังดูแล้วมันจะจริงมันจะได้ผลไหมลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเองนะครับรับรองว่าจะดีมากกว่าที่คุณคาดไว้เยอะมีหัวข้อไหนมีเรื่องไหนที่สนใจนะครับคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับอยากให้ผมพูดคุยเรื่องไหนอยากรู้เรื่องอะไรนะครับผมจะได้เตรียมข้อมูลแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังมาแนะนำบอกต่อกันนะครับ